สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับปราการด่านหน้าหมู่บ้านบางระจันแห่งไต้หวันจะมาฝากทุกคนกันเราจะพูดกันถึงดินแดนของเกาะไต้หวันที่เรียกได้ว่าอยู่ติดประชิดชายแดนจีนแผ่นดินใหญ่แบบที่เรียกว่าอยู่ในระยะมองเห็นตึกจากอีกฝั่งหนึ่งได้มันคือเกาะที่มีชื่อว่าเกาะจินเหมินเกาะเกาะนี้มันคืออะไรทำไมไต้หวันถึงได้มีดินแดนอยู่ตรงนี้และทำไมพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถึงรอดเงื้อมือกองทัพแดงของจีนมาได้เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับผมเรามาเริ่มทำความรู้จักกับปราการด่านหน้าแห่งไต้หวันกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับเกาะจินเหมินกันก่อนเกาะจินเหมินหรือเกาะคินเหมินเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะคีมอยถูกจัดว่าเป็นเขตนะครับผมหรือ county ที่อยู่ภายใต้การปกครองของสาธารณรัฐจีนหรือ Republic of China ซึ่งเป็นหนึ่งในเกาะย่อยๆนะครับผมหลายเกาะที่เป็นเขตแดนของไต้หวันนอกจากเกาะฟอร์โมซาซึ่งจินเหมินนี้เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นจุดที่มีชายแดนนะครับผมอยู่ใกล้กับจีนแผ่นดินใหญ่ที่สุดห่างกันเพียงหกกิโลเมตรนอกชายฝั่งทางตะวันออกของเมืองเซี่ยเหมินที่อยู่ในมณฑลฝูเจี้ยนของสาธารณรัฐประชาชนจีนหรือว่าจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเองเกาะเกาะนี้เนี่ยนะครับผมมีพื้นที่เพียงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางกิโลเมตรมีเมืองที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับผมชื่อว่าเมืองจินเฉิงและหมู่บ้านอีกทั้งหมดสามสิบเจ็ดหมู่บ้านบนเกาะเกาะนี้โดยที่มีประชากรอาศัยบนเกาะเกาะนี้ทั้งหมดอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คนแล้วถ้าพูดกันถึงการทหารหรือความสำคัญทางยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับเกาะจินเหมินในปัจจุบันเนี่ยก็มีความสำคัญทางการทหารสำหรับไต้หวันอย่างมากเพราะเป็นเหมือนปราการด่านหน้าสุดที่อยู่ประชิดชายแดนจีนมีทหารประจำการอยู่บนเกาะทั้งหมดเนี่ยนะครับผมราวๆ สามพัน นายพร้อมด้วยยุทโธปกรณ์ที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเพื่อป้องกันภัยคุกคามถ้าหากเกิดขึ้นนั่นเองทีนี้ก่อนที่เราจะเจาะไปที่ยุทธศาสตร์ทางการทหารของเกาะจินเหมินมากไปกว่านี้เนี่ยเรามารู้จักประวัติศาสตร์ของมันกันก่อนดีกว่าว่าทำไมนะครับผมพื้นที่เกาะเล็กๆตรงนี้เนี่ยถึงอยู่ในความดูแลของไต้หวันทั้งๆที่มันอยู่ติดประชิดจีนมากขนาดนี้เรื่องราวของเราเนี่ยจะย้อนกลับไปนะครับผมในช่วงก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่สองตอนนั้นเนี่ยเกาะจินเหมินเนี่ยนะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ปกครองของรัฐบาลกลางจีนนำโดยพรรคชาตินิยมก๊กมินตั๋งและในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยสงครามกลางเมืองจีนก็ได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งก็เป็นการต่อสู้กันนะครับผมระหว่างฝ่ายหลักๆสองฝ่ายนั่นก็คือฝ่ายของรัฐบาลกลางและฝ่ายของพรรคคอมมิวนิสต์นั่นเองการต่อสู้ก็ได้ดำเนินไปนะครับผมจนกระทั่งทางญี่ปุ่นเนี่ยได้ทำการเปิดฉากรุกรานจีนทำให้จีนคอมมิวนิสต์และจีนชาตินิยมเนี่ยพักรบกันนะครับผมและจับมือกันต่อสู้กับพวกญี่ปุ่นซึ่งในปี หนึ่ง พันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยกองทัพญี่ปุ่นก็สามารถยึดเกาะจินเหมินไปได้และมันก็อยู่ภายใต้นะครับผมการปกครองของญี่ปุ่นมาจนถึงช่วงจบสงครามโลกครั้งที่สองอธิบายกันแบบง่ายๆเนี่ยพอจบสงครามโลกครั้งที่สองปุ๊บดินแดนที่ถูกยึดไปโดยญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมก็ถูกคืนให้กับสาธารณรัฐจีนซึ่งนั่นเนี่ยนะครับผมก็รวมไปถึงเกาะจินเหมินที่อยู่ในมณฑลฝูเจี้ยนด้วยแล้วพอญี่ปุ่นยอมแพ้เนี่ยสงครามกลางเมืองจีนที่ถูกพอสไว้เนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งและก็ตามที่ทุกคนรู้กันนะครับกองทัพแดงของเหมาเจ๋อตุงเนี่ยนะครับผมสามารถทำการเอาชนะกองทัพชาตินิยมของเจียงไคเชกไปได้และก็ค่อยๆขับไล่พวกก๊กมินตั๋งเนี่ยนะครับผมลงใต้มาเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมฝั่งชาตินิยมก็รู้ตัวแล้วว่าไม่สามารถนะครับผมหยุดยั้งการรุกรานของกองทัพแดงได้จึงตัดสินใจที่จะไปถอนทัพนะครับผมไปรวมตัว regroup กันใหม่ที่เกาะฟอร์โมซาหรือไต้หวันนั่นเองได้เกิดเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า The Great Retreat ขึ้นมันคือการถอนทัพครั้งใหญ่นะครับผมซึ่งการถอนทหารจำนวนมหาศาลนะครับผมกว่าสองล้านนายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายและเรื่องที่รวดเร็วเลยถูกไหมมันเสี่ยงมากนะครับผมต่อการที่กองทัพแดงของจีนเนี่ยจะรุกรานเข้ามานะครับผมและต้อนปิดฉากนะครับผมกองทัพของเจียงไคเชกในขณะที่กำลังหนีลงเรือกันอยู่ด้วยเหตุนี้เนี่ยทางฝ่ายชาตินิยมเนี่ยนะครับผมจึงตัดสินใจใช้เกาะจินเหมินนี่แหละเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับผมที่เป็นปราการป้องกันแนวหลังหรือ rear guard เนี่ยนะครับผมในขณะที่ทัพหลักอพยพข้ามไปเกาะฟอร์โมซาด้วยเหตุนี้เนี่ยเกาะจินเหมินเลยถูกเพิ่มการป้องกันทางการทหารบังเกอร์ยุทโธปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงสิ่งกีดขวางสำหรับการยกพลขึ้นบกด้วยซึ่งตัวของเหมาเองเนี่ยนะครับผมก็รู้ตัวดีว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยจะพิชิตเกาะไต้หวันให้ได้สำเร็จและจัดการกับฝั่งของก๊กมินตั๋งให้สิ้นซากเนี่ยเขาต้องยึดเกาะจินเหมินนี้ก่อนในช่วงตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยกองทัพแดงก็เปิดฉากนะครับผมทำการยกพลขึ้นบกโจมตีเกาะจินเหมินซึ่งถึงแม้ว่าจะมีกำลังฐานราบที่มากกว่าเนี่ยแต่ฝั่งของจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยขาดสิ่งสำคัญที่สุดสองอย่างไปนั่นก็คือเรือรบและเครื่องบินรบนั่นเองเรือยกพลขึ้นบกที่จีนใช้เนี่ยนะครับผมมีอยู่ทั้งหมดเพียงสองร้อยลำเท่านั้นซึ่งส่วนมากเนี่ยก็เป็นเรือประมงนะครับผมที่ทำการยึดมาทำให้ทางไต้หวันเนี่ยที่เตรียมพร้อมตั้งรับมาก่อนบวกกับมีกำลังสนับสนุนทางอากาศเนี่ยนะครับผมสามารถป้องกันการรุกรานและเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไปซึ่งเหมาเนี่ยนะครับผมก็เตรียมตัวที่จะทำการยึดเกาะจินเหมินรอบที่สองแต่เผอิญว่าตอนนั้นเนี่ยสงครามเกาหลีได้เริ่มต้นขึ้นพอดีทำให้เขาเนี่ยนะครับผมต้องเอาทรัพยากรทางการทหารเนี่ยไปช่วยฝั่งเกาหลีเหนือสู้ก่อนซึ่งเวลาผ่านไปได้ไม่นานสงครามเกาหลีก็ได้ยุติลงกองทัพแดงก็หันกลับมาให้ความสนใจในการรวมชาติอีกครั้งหนึ่งการยิงปืนใหญ่ข้ามฟากใส่กันไปมาเนี่ยเลยเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นพีเรียดที่เราจะรู้จักกันในชื่อของวิกฤตการณ์ช่องแคบไต้หวันที่เกิดขึ้นหลายครั้งนะครับผมและส่งผลยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้และในตอนนั้นเนี่ยประธานาธิบดีไอเซนฮาวเวอร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ตัดสินใจนะครับผมจะยกระดับความช่วยเหลือไต้หวันด้วยการขู่มาว่าถ้าเกิดยังไม่เลิกยิงปืนใหญ่ใส่เกาะจินเหมินหรือทำการรุกรานไต้หวันเนี่ยเขาจะทิ้งระเบิดปรมาณูใส่จีนนะเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมยังทำการส่งกองเรือเข้าสู่พื้นที่ช่องแคบไต้หวันอีกด้วยซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเหมาก็รู้ตัวดีนะครับผมว่า ทัพเรือของจีนหรือต่อให้รวมทัพเรือของโซเวียตมาด้วยเนี่ยก็ไม่สามารถสู้ทัพเรือของชาติตะวันตกโดยเฉพาะอเมริกาได้เขาจึงจำใจนะครับผมต้องยุติการโจมตีเกาะจินเหมินแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยจีนกับอเมริกาเนี่ยนะครับก็ได้ทำการเจรจากันและได้ข้อสรุปมาว่าจะเลิกยิงปืนใหญ่ข้ามใส่เกาะจินเหมินและเกาะมัตสูซึ่งก็เป็นอีกเกาะหนึ่งที่มีสถานะคล้ายๆกันแล้วก็ให้ทางจีนเนี่ยนะครับผมเลิกล้มความต้องการที่จะยึดเกาะไต้หวันซะซึ่งทางจีนก็ตกลงนะครับผมแต่ก็แลกกับการที่อเมริกาเนี่ยก็ต้องสัญญาเหมือนกันว่าจะไม่สนับสนุนรัฐบาลของสาธารณรัฐจีนหรือรัฐบาลไต้หวันเนี่ยในการกลับมาบุกยึดจีนแผ่นดินใหญ่เช่นเดียวกันซึ่งทางอเมริกาก็ตกลงและนั่นเนี่ยนะครับผมก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ทางจีนแผ่นดินใหญ่ได้ใช้ปฏิบัติการทางทหารต่อไต้หวันอย่างเป็นทางการจนถึงทุกวันนี้นะครับแน่นอนว่าทุกวันนี้เนี่ยยังมี tension ยังมีความตึงเครียดอยู่แต่ก็ไม่ได้มีการโจมตีการรุกรานกันเกิดขึ้นและนี่ก็ตอบข้อสงสัยของเราว่าทำไมไต้หวันถึงมีดินแดนจิ๋วๆตรงนี้เนี่ยติดอยู่กับจีนและยังคงสามารถปกครองมันมาได้จนถึงทุกวันนี้ซึ่งถ้าจะให้สรุปกันอย่างสั้นๆที่สุดเลยเนี่ยมันก็คือเหตุผลเดียวกันกับที่จีนเนี่ยยังไม่ทำการบุก mainland ไต้หวันในตอนนี้เหมือนกันแน่นอนว่าการมีดินแดนไต้หวันเล็กๆเนี่ยติดอยู่ที่ชายแดนจีนเนี่ยแล้วยิ่งมีทหารประจำการอยู่ด้วยเนี่ยมันก็แน่นอนนะครับผมถูกจัดว่าเป็นภัยคุกคามอยู่แล้วแต่ทางจีนเนี่ยไม่ได้ concern ไม่ได้กังวลอะไรกับมันเลยเพราะถ้าเกิดสงครามขึ้นจริงๆเนี่ยด้วยเทคโนโลยีทางการทหารปัจจุบันเนี่ยนักวิเคราะห์ทุกคนเนี่ยก็คาดการณ์กันไว้ว่าจีนจะสามารถยึดเกาะจินเหมินได้อย่างสบายๆไม่เหมือนกับช่วงปี ห้าสิบ ปัจจุบันเนี่ยเกาะจินเหมินเนี่ยก็เหมือนเป็นประตูนะครับผมที่เชื่อมระหว่างไต้หวันและจีนเข้าด้วยกันจีนเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะขู่ไต้หวันด้วยเครื่องบินรบเรือรบอยู่ทุกวันเนี่ยแต่ถ้าเป็นไปได้ในทางที่ดีที่สุดเนี่ยพวกเขาก็อยากจะรวมชาติกันด้วยวิธีทางการทูตมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดกันถึงในปัจจุบันเนี่ยจีนไม่ได้มองเกาะจินเหมินเป็นจุดที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มากขนาดนั้นแต่เป็นจุดที่เขาใช้ในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนการท่องเที่ยวเพื่อรวมชาติมากกว่านั่นเองนะครับก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวสรุปของวันนี้เกี่ยวกับเกาะจินเหมินท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ